สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ มาเทงานที่แมคโครอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้เข้ามาก็ เละเข้ามาเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะครับ ก็ เลนก็ ถึงประมาณหน้าแข้งเลยนะครึ่งหน้าแข้งได้ฮะเลนเยอะมากนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะลื่นด้วยนะฮะ ก็เป็น งานแมคโครที่ผมเคยถ่ายให้ดูรอบก่อนนะฮะแต่ อันนี้จะเข้าทางด้านหลังนะฮะนี่ฮะ ก็ ลุยโคลนเข้าไปครับมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แต่ เราก็เข้ามาได้นะแต่ตอนออกก็มันเป็นรถเบาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะมาถ่ายให้ดูกัน เผื่อจะคิดถึงกันมั่งนะครับ ยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้กันด้วยนะฮะแล้วก็เจอเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ ฝากกดติดตามคลิปนี้ไว้กันด้วยนะฮะ